คัดมาเน้นๆกับ 4 มือถือดีไซน์สวยรุ่นใหม่ที่โคตรจะน่าใช้ในงบประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาท ฉบับเร่งรัดรวดเร็วเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ ตัวแรกหรืออันดับที่ 4 ของเราในวันนี้จะเป็น Honor X8c มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ AMOLED 6.7 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus เป็นจอ 120 Hz สว่างสูงถึง 2,800 นิต และมากับ Android 15 CPU Snapdragon 685 ได้แรม 8 กิก ความจำเยอะถึง 512 กิก กล้องหลังคู่ตัวหลัก 108 ล้าน และกล้อง Ultra Wide 5 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียดสูงถึง 50 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า สแกนนิ้วใต้จอ ทนน้ำ IP64 และแบต 5,000 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว 35 วัตต์ ปัจจุบันหาซื้อได้ในราคา 7,500 บาท ถ้าชอบ Honor หรือชอบ huawei อยากได้มือถือที่งานประกอบดีๆ งานประกอบเนียบๆ มีความแข็งแรงทนทาน ดูสวยดูพรีเมียม และเน้นความบาง ความเบา ความจำเยอะกับหน้าจอคุณภาพดี ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย โดยจะเหมาะกับการใช้งานทั่วไป ถ่ายภาพ ถ่ายเซลฟี่ และเล่นเกมกราฟิกกลางๆ สำหรับอันดับที่ 3 ก็คือ Tecno Camon 40 Pro มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ AMOLED ขอบโค้ง 6.78 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus เป็นจอ 120 Hz สว่าง 1,300 นิต อัปเดตได้จนถึง Android 18 CPU MediaTek Helio G100 Ultimate ได้แรม 12 กิก ความจำ 256 กิก มีกล้องหลังคู่ตัวหลัก 50 ล้าน และ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 50 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า สแกนนิ้วใต้จอ มีลำโพง 2 ตัว ที่เป็นจุดเด่นก็คือ ทนน้ำ IP68 และ IP69K แบตความจุ 5,200 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ ปัจจุบันหาซื้อได้ในราคา 7,000 บาท ถ้าอยากได้สเปคคุ้มๆ ดีไซน์สวยๆ จอขอบโค้ง ชาร์จไว กันน้ำ ลำโพงดัง แล้วก็มีจุดเด่นในด้านการถ่ายภาพ ถ่ายเซลฟี่ ความสวยกับความทนทานเป็นหลัก ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย เป็นรุ่นที่เหมาะกับสายถ่ายภาพดูหนังฟังเพลงแล้วก็ใช้งานทั่วไป อันดับที่ 2 จะเป็น Poco M7 Pro มากับจุดเด่นด้วยจอ AMOLED 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus เป็นจอ 120 Hz สว่าง 2,100 นิต อัปเดต Android 15 ได้ CPU MediaTek Dimensity 7025 Ultra มีแรมให้เลือก 8 กิกและ 12 กิก หน่วยความจำ 256 กิก กล้องหลังคู่ตัวหลัก 50 ล้าน และกล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 20 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า สแกนนิ้วใต้จอ ลำโพง 2 ตัว ทนน้ำ IP64 ที่เด่นกว่าตัวอื่นก็คือรองรับ 5G ในส่วนแบตจะมีความจุ 5,110 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ ปัจจุบันหาซื้อได้ในราคาประมาณ 6,000 บาท ถ้าติดว่าอันดับที่ 4 และอันดับที่ 3 ไม่รองรับ 5G อยากได้ตัวสเปคคุ้มๆเหมือนกัน จอดีเหมือนกัน ลำโพงคู่เหมือนกัน และชาร์จไวเหมือนกัน แต่รองรับ 5G Poco M7 Pro รุ่นนี้ก็จะน่าสนใจ เป็นรุ่นที่เหมาะกับการใช้งานทั่วไปแล้วก็เล่นเกมกราฟิกกลางๆ ส่วนการถ่ายภาพถือว่าดีพอใช้ถ้าเทียบกับราคา แต่โดยส่วนตัวผมยังชอบภาพที่ได้จากอันดับที่ 3 อย่าง Tecno Camon 40 Pro มากกว่า สำหรับรุ่นสุดท้ายหรือว่าอันดับที่ 1 ก็คือ Nubia Neo 3 5G มากับหน้าจอ 6.8 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus เป็นจอ 120 Hz สว่าง 1,000 นิตกับ Android 15 CPU Unisoc T8300 ได้แรม 8 กิก ความจำ 256 กิก กล้องหลังคู่ตัวหลัก 50 ล้าน และกล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 16 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้ว ทนน้ำ IP54 มีลำโพงคู่ มีไฟ RGB ด้านหลัง แล้วที่สำคัญก็คือรองรับ 5G แบตความจุ 6,000 มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ปัจจุบันหาซื้อได้ในราคาประมาณ 6,500 บาท ถ้าเป็นสายเกม อยากได้ดีไซน์ที่ดูเป็นเกมเมอร์ มีไฟ RGB มีปุ่ม Shoulder Trigger มี UI ที่ออกแบบมาเพื่อสายเกม แต่ก็อยากได้ดีไซน์สวยๆ ดูทันสมัยตามสไตล์เกมเมอร์ รุ่นนี้ก็จะน่าสนใจ การใช้งานทั่วไปก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี การถ่ายภาพอาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก แต่การเล่นเกมก็ถือเป็นจุดเด่นหลักๆ ของเขาเหมือนกัน สนใจรุ่นไหนก็ไปหาดูตามห้างหรือว่าศูนย์ใกล้บ้าน แต่ถ้าขี้เกียจจะไปดูอยากสั่งออนไลน์ อยากได้ร้านที่ปลอดภัย ก็สั่งผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนกัน สุดท้ายนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยจะดีมากๆเลยสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ